การข้ามเวลาและมนุษย์ต่างดาวเกี่ยวข้องกันอย่างไร เรื่องนี้มันยังคงดูไกลตัวและหาคำพูดมาอธิบายยาก ทั้งเรื่องการข้ามเวลาและมนุษย์ต่างดาว ในปัจจุบันแทบจะไม่มีหลักฐานใดที่จะมาใช้อธิบายได้ในเชิงประจักษ์ แต่จะเป็นไปได้ไหมว่ามนุษย์ต่างดาว คือมนุษย์โลกในอีกหลายร้อยหลายพันปีข้างหน้า ย้อนเวลากลับมา เหมือนที่มนุษย์เราในปัจจุบันอยากจะย้อนเวลากลับไปในอดีต แน่นอนว่าวิทยาศาสตร์และวิทยาการในปัจจุบัน การที่จะข้ามเวลานั้นเป็นไปได้ยาก หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เรามีเพียงทฤษฎีที่ยังคงประติดประต่อ และหาคำตอบไม่ได้อยู่ไม่กี่ทฤษฎี แต่ถ้าเวลาผ่านไปในอนาคตที่แสนไกล ในยุคที่มนุษย์มีความรู้และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่านี้มาก การข้ามเวลาก็อาจจะเป็นเพียงเรื่องปกติ ด้วยเวลาที่ผ่านไปอย่างยาวนาน อาจทำให้รูปร่างหน้าตาของมนุษย์ค่อยๆเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมของมนุษย์ ตามกฎการใช้และไม่ใช้ ทำให้สิ่งที่ใช้งานมากก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น และส่วนที่ไม่ได้ใช้งานก็จะมีขนาดเล็กลง ดวงตา ศีรษะ สมอง มีขนาดใหญ่ขึ้นมาก เนื่องจากมนุษย์มีการใช้ดวงตาและสมองที่มากขึ้น เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่ถูกพัฒนาให้อ่านคลื่นไฟฟ้า และสั่งงานด้วยสมอง ที่เริ่มพัฒนาในปัจจุบัน จะค่อยๆมีบทบาทมากขึ้นในอนาคต แขนขาเริ่มที่จะรีบและเล็กลง ในยุคที่เราสามารถทำทุกๆสิ่งอย่างได้แค่นึกคิด แถมมีหุ่นยนต์มากมาย ที่จะคอยอำนวยความสะดวก ทำให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีแขนขาที่แข็งแรงเหมือนในปัจจุบัน เส้นขนและเส้นผมที่คอยให้ความอบอุ่นร่างกายนั้น ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เพราะมนุษย์เรามีเครื่องมือมากมาย ที่จะปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับการอยู่อาศัย รูปร่างของเราคงไม่ต่างกับมนุษย์ต่างดาวสักเท่าไหร่ มนุษย์ต่างดาวที่เราเรียกขานกันในปัจจุบัน ก็อาจจะเป็นลูกหลานของเราที่เดินทางมาจากอนาคตอันไกลโพ้นก็เป็นได้ และถ้ามนุษย์ต่างดาว คือมนุษย์ที่เดินทางมาจากอนาคต UFO ก็คงไม่ใช่ยานอวกาศ แต่อาจเป็น Time Machine ที่ใช้เดินทางข้ามเวลา คำถามที่ว่ายานอวกาศรูปทรงกลมแบนจะบินขึ้นได้อย่างไรนั้น คงจะลดลงไปมาก เพราะถ้าพูดถึงการเดินทางข้ามเวลาแล้ว ระยะทางนั้นก็ไม่เกี่ยวเลย การเดินทางข้ามเวลานั้น อาจจะเป็นการเดินทางระหว่างมิติต่างๆที่มีอยู่ เพียงแต่เราไม่สามารถรับรู้ได้ การบิดเบือนมิติและการท่องไปในกาลเวลา อาจจะเป็นคอนเซปต์ของการข้ามเวลาที่ยังเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน